พี่ไปฉีดหน้ากี่ครั้งก็เขียวทุกครั้งเลยค่ะทำยังไงดีคะ ทำใจครับพี่ คุณพี่ดูนี่นะ นี่เพิ่งเติมฟิลเลอร์มาทั่วหน้าหกหลอดสามวันก่อน ฉีดกี่ทีช้ำกระจายทุกทีครับ นี่ผ่านมือหมอเก่งๆมาตลอดเลยนะครับ ก็ยังช้ำตลอด มันไม่ได้เป็นที่หมอแล้วแหละ มันเป็นที่เราครับ ทุกคนต้องเข้าใจนะ หน้าเราเนี่ยมีแต่เส้นเลือด เนี่ยดู anatomy สิ เส้นเลือดเต็มเลย และเส้นเลือดที่เราเห็นเนี่ยคือเส้นเลือดหลักที่มันใหญ่ๆนะ มันยังมีเส้นที่เล็กลงไปอีก เล็กลงไปอีก แล้วก็แตกเป็นเส้นเลือดฝอยเลี้ยงไปทั่วหน้าเลย ให้พยายามหลบเส้นเลือดยังไงเนี่ย มันก็มีเส้นที่มองไม่เห็น เอาอินฟราเรดส่องก็ไม่เห็น แทงเข็มเข้าไปเนี่ย มันต้องไปโดนสักเส้นนะครับ อยู่ที่เรานี่แหละว่าเราจะเขียวง่ายหรือเปล่า อย่างเนี้ยเขียวตลอด ก็ได้แต่ทำใจ ถ้าไม่อยากเขียวเลยทำไงฮะหนึ่งไม่ต้องฉีดสองฮะ ไปขอพระพรหมไม่ได้ไปขอให้ท่านฉีดให้นะ เพราะว่าท่านฉีดก็เขียวเหมือนกัน ไปขอให้ชาติหน้าสวยเลย จะได้ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องฉีด ไม่ต้องสัน เราต้องขอไม่ให้แก่ด้วยนะฮะ เพราะพอแก่ก็ต้องฉีดยังไง เพราะฉะนั้นทำใจครับ แล้วก็หาวันที่ฉีดแล้วเรามีเวลาพักอะ่ะ ไม่ต้องไปกดดันหมอแล้วเขาเครียดกว่าเดิมฉีดเขียวกว่าเดิมอีกนะ แต่เอาจริงๆนะเรื่องเขียวเนี่ยไม่น่ากังวลหรอกครับ เดี๋ยวมันก็หายใช่ไหม แต่ไอ้ที่น่ากังวลกว่าเนี่ยคืออาการเลือดไหลไม่หยุด เลือดออกแล้วหยุดยาก ปกติจิ้มเข็มบนหน้าเลือดไหลเนี่ยกดไม่ถึงนาทีอะครับ หยุดละ แต่บางเคสต้องกด ห้า นาทีอะไรเงี้ย หรือบางเคสบวมแบบโอ้โหใหญ่ออกใหญ่ออกผิดปกติอะปกติเจอเคสพวกนี้พี่หมอจะเตือนนะ ควรไปตรวจเกล็ดเลือด ตรวจการแข็งตัวของเลือดนะ แล้วถ้ามันผิดปกติบอกกันด้วยนะครับ จะได้วางแผนถูกว่าจะทำการรักษาด้วยอะไร ใช้เครื่องยกกระชับดีไหม ใช้เข็มน้อยหน่อยไหม อย่าร้อยไหมดีไหม นึกออกไหมฮะ พี่หมอเคยเจอมาหลายเคสเลยอะเลือดออกแล้วหยุดยากเนี่ย เราไม่ยอมบอก เพราะอยากร้อยไหมทำเครื่องมันเห็นผลไม่สะใจครับ อยากร้อยไหม โอ้โห ช่วงแรกบวมเลือดมันออกใน soft tissue สักพักก็ช้ำ พอมันยุบก็หน้าเหลือง โอ้ยตามดูแลไม่ไหวเลยครับเนาะอะไรแบบเนี้ยควรบอกกันควรกังวล แต่ถ้าเขียวเล็กๆน้อยๆไม่ต้องกังวลหรอกครับ นักรบย่อมมีบาดแผลเนาะ